แล้วสิท้ายแล้วสิ
สวัสดีครับ
ที่
สวัสดีครับผม ทวีคนเดิมครับพี่น้องสวัสดี
อ่า
เอฟ ซี สุขุสุคน
เรื่องนี้ไป
ครับวันนี้ติดตามตัวดีโค้งสุดท้ายน้ำพอจะเลื่อนคนฝันแม่นหรือหวยคำนวณพี่น้องเนาะ
อ่า
มาฮอดน้องแว้งสักหลักพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายของคุณพ่อเจริญนะครับพี่น้องนี่คือคุณพ่อเจริญนั่งอยู่น้ำกันพี่น้องนะครับสวัสดีครับพ่อเจริญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ขาวครับ
เออสวัสดี
คุณแม่ขาวเสี้ยนเรียกวิ่งครับผมเอาไปประตูคนละเฮาเอาสวัสดีครับคุณแม่ครับ
อ้าว เออคนนี้
ครับสวัสดีครับผมเอาวันนี้เฮาครบวงจรแล้ววันนี้เฮาก็มาหาคุณพ่อเจริญ
เออ
คุณพ่อเจริญมือนี่นะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยโค้งสุดท้าย
เออป
โค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
คนสุดท้ายเอ้ยคนสุดท้ายคนนี้
ขอโทษหลายๆเด้อ เอฟ ซี ผมบ่อยากเว้าแห้งหรอกอีพ่อเจริญแล้วหูบ่ดี
เอ้ยบอกว่าหูบ่ดีมันเลยเออ
<laughs> ผมบ่ได้ยิน
เออ
ครับพี่น้องดาวโค้งสุดท้ายสำหรับเลขของคุณพ่อเจริญคุณพ่อเจริญเป็นจังไดก็ฝันดีบ่
ฝันดี
เต้
อ่า
ฝันดีแท้ตัว
เออฝันดีฝัน้
โอ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังดู
เห็นหน้าเกี่ยวเขาโอ้เนี่ยน้อยหลายว่าฉันเกี่ยวเขา ดำไปก็รู้แล้วดำไปไม่ได้เกี่ยวยังเดียว เกี่ยวแล้วว่าฉันนี่หาคนไปเกี่ยวหอยซอยว่าฉันฝันความฝัน
ความฝันน่ะ
เออ
โอ
หาคนมาเกี่ยวหอยซอยก็เกี่ยวหอยซอยอยู่มัน
้
หลายเนี่ย
ครับ
เขามันโทรมาแก้เลี้ยงให้ปาดทั่วมันคือขันตัวฉันเนาะที่เริ่มเกี่ยวฉันนี่
ครับ ครับโอ
เออ้ โอ้ธรรมดาเลยว่าเกี่ยว
ครับ
ถ้าฝันสันฝันดีสิ
คนก็ ฝันดีแล้วว่าฝันว่าดีไม่ใช่ดิ
ฝันจังสี่ดีแล้วเนาะ
ฮะ
ตีฝันดี
ฝันดีด้วยแบบนี้เนาะ
ฝันได้เกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำเนาะ
เออ
ฝันว่าได้แม่นบ่
เออฝันว่าได้
ฝันว่าได้ไหมฝันว่าอะไรนี่ได้ค่อยมาเกี่ยวกับซอยไหม
เข่าน้ำ เกี่ยวเข่า
เออ
เกี่ยวเข่า
เกี่ยวเข่าแล้ว
เข่ามันเข่ามาหาเฮาเด้เออมันนี่ที่ไหลเข่าหาเฮาอย่างเดียวตัวได้เงินน่ะ
มันเขามาห้าวเลยว่าเออ อย่างเดียวเขาอย่างเดียวนี่ฮักไว้กันนี่ล่ะ
ครับอื
เออมันเข่า
ม
อย่างเดียว
ครับ
เออฮักไว้กันไว้เกี่ยวกับมันเกี่ยวเข่ากับพันแบบนั้นที่เขาเล่น
งวดที่ว่าถือแสนกว่าปลายนั่นก็จังซี่เห็นบ่
นะ เออ
งวดที่ถือหลาย
อย่างเดียวอย่าพันแบบนี้ละว่า
อืมฝันแบบนี้เห็นบ่
เอ้ยพันเนี่ยว่าอะไรวะ
ครับ
ว่ามันคักอะไรวะเนี่ย
อืม
นี่หัวนี้ว่ามันคักก็สู้หัวแล้ววะเนี่ยอ่า
ครับ ครับโอ้
เออ
ในความฝันเนี่ยว่ามันคักแล้วเห็นบ่พอ
เออมันคักความพันมันคักอยู่ละ
ครับผม
นี่แหละ
อ๋อ เอาเว้าสู่พี่สู่น้อง เอฟ ซี ฟังโดนๆเนี่ยเพิ่นบ่อยากฟังผม
เออไอ้ฉันเลยเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นบ่ใครอยากได้ยินเสียงผมบ่ได้ผมได้ยินดูแล้วอยากได้ยินเสียงปู่เลิ่นอยากได้ยินเสียงอาจารย์แดงเพิ่น
เออ แม่เนี่ย เออเสียงคักๆระบาดนี่
เพิ่นว่า
อาจารย์แดงก็ได้นั่นหรอเออ
ครับเพิ่นอยากได้ยินเสียงผู้อื่นเสียงยาขาวมาเนี่ยเอาเว้าสู่ฟังในยาขาวเปิดตัวเลขวิ่งดูงวดนี่
เออพวกนี้ละพวกเก่าละ เลขวิ่งเนี่ยตัวไหน
เลขวิ่งบอกว่าอยากตัวดูใครอยากได้เงินซื้อหมากซื้อผู้
วิ่งบอกว่าตัวโลวิ่ง เออวิ่งเจ้า
ตัวเดียวแขนแขนมาดู
ตัวเดียวก็ทุนว่า
ออกมาโลด
วิ่ง
วิ่งเก้าสิ
เออ
วิ่งตัวไหน
วิ่ง
มันไปนั่น
บ่หัง
ผมถามเจ้าวิ่งหยัง
ยาขาวดิไหม
เขาไม่ก็วิ่งเนี่ย
ฉันนี่ ฮะวิ่งวิ่งสาม
เขาฝันนะ
จอจ้า
บ่ฝันติ
บ่
บ่ฝันก็บ่เอาเอาน้ำปูเลื่อนอย่างเดียว
เออเอา
เออบ่ต้องฝันว่า
พันเนี่ย
ฝันเลย
เออ
เขา
โลด
นอนนอนหลับซื่อๆบ่ฝันพี่น้องยาขาวพี่น้อง
บ่ฝันเออบอกแล้วแน่นอนเราจริงว่า
เออนอนหลับซื่อๆนอน
เออ
จำ
กูน
กัน
อะไรยังไ
บ่
กำจำบ่ได้ที่ซื้อน้ำจานแดงเด้อ
เออ
กับปูกับปู่เจริญกับปู่สวนกับปู่สีสุขสี่ปูนี่ซื้อรถ
เออ
จัดการเลย ปู่สีสุข ปู่เจริญจานแดง
เออ
ปู่สวน
เออ
สี่ปูนี่อย่าพลาดเลขบ่พอ
บอกเขาเลย
บ่พอหาตัว
เออ
สี่อาจารย์เลขบ่พอหาตัว
แม่น
เลขอาจารย์ละตัว
ให้เด็กเกี่ยวนี่แท้
เอาพี่น้องได้ยินผมบอกกับ
เรื่องพ่อพ่อ
ปู่เจริญแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ส่งแล้วเนี่ย
นะครับเว้ากันไปนํคุยกันไปพร้อม
คุยกันได้พร้อมตัว
เอาเวลาไปนํพี่น้อง เพราะว่ามันมันบ่ครบเวลาเฮาก็ลงคลิปบ่ได้
เอาเวลาไปนำเด้อ เวลาลงมาได้เด้อเออลงมาได้ถูกไหมล่ะ
กับลงคลิปบ่ได้แล้วก็มันบ่ถือกฎเกณฑ์เพิ่นพี่น้อง
เออ
เอามืดแน่เด้อพี่น้องมันอยู่ในภายในบ้านนะครับแสงตะเวนบ่ส่อง
เบิ่งเอาสิพ่อละอ่าเบิ่งสิละ
นะครับ เอาบัดนี้เอาให้ญาเบิ่งรถบ่ทันได้นั่นดอก
เออเบิ่งสิเอออยากเบิ่งอยากเบิ่งสิ
เออ อยากเบิ่งอยากเบิ่งของเอ่อ
เว้ยของแท้
ของผู้บ่าว
ของแท้
ผู้สาวอยากเบิ่งเลขผู้บ่าวสาว่า
เอ อผู้ชายของแท้
อ่า ของแท้
ว่าชื่อชื่อรถ
ตัวเดียวกันเลย
เออของแท้
ชื่ออะไรได้ เออ
ของแท้ติปัว
เออของแท้เลย
เอาปูเว้าลงมามาให้พี่น้องเพิ่นฟังมึงดูว่าในหันมีตัวใดแน่
อยู่หันเด้ออยู่หันมีตัวศูนย์เก้าเลขสามตัวแล้วศูนย์เก้าแปด
นี่นี่
เลขสองตัวสี่แปดกับเก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด เว้าซ่าๆก็ได้ดอก
เออห้าแปดมีสามสามคู่เลขสองตัวมีสามคู่
อืม ครับ
เออ มีสี่ แปดเก้าแปดห้าแปดอืม
ครับ
เลขสามตัวศูนย์เก้าแปด
อืม
มีเท่านี้ละ
เลขสามตัว
บ่อะไรเออบ่ตอนกลับนี่เลยไม่ให้กลับนี่เนี่ย
เลขนะ
เออเรียกมุ้ยบ่กลับเรียกเสียเนี่ย
มาให้กลับเลย
เออทุกงวดเดี๋ยวจะเฮาดวงเฮามีเออ
ปาดโถ
บ่กลับเรียกเสีย
ครับ
บ่มีกลับเลยตรงไปเลยตรงไปเลยคนเนี่ย
อืม ตรงๆเลยเป็นบ่
เออคือสามเจ็ดละเออสามเจ็ดก็ตรงไปเลยล่ะ
ครับ
อย่าเดี๋ยวกัน
เจ็ดสาม
เออเจ็ดสาม
เจ็ดสามมันออกเจ็ดสามบ่เป็นสามเจ็ดครับ
เออออกเจ็ดสามละ ตรงไปเลยเจ็ดสามเนี่ยตรงเลยบ่มีกลับ
โอ้ครับโอ้มีกลับเนาะ
เออบ่มีกลับอันนี้ก็บ่มีกลับเนี่ย้
โอ ครับ
คนแบบนี้บ่มีกลับหรอกเลยเออ
พี่น้องปู่เจริญว่าบ่ต้องกลับมาท่านฟันเค็งๆเลยพี่น้อง
ตัวหนักเนี่ยตัวหนักเก้าเก้าแปดตัวเดียวเลยเพราะว่าท่านวันนี้ท่านเด้
ฮะ เว้าไม่ย้ำอีกดูปัว
เอาเอาเอาตัวหนัก
ครับ
เก้าแปด
เก้าเก้าแปด
เออ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เออตัวหนักเออศูนย์เก้าแปด
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ฟังไว้เด้อครับตัวหนักก็คือศูนย์เก้าแปดของปู่เจริญนะพี่น้องเด้อโค้งนี่
เออฟังเอา เออ
เอาเป็นโค้งสุดท้ายหรือว่าโค้งยังเนี่ย
เออคนสุดท้ายเลยนี่สุดท้าย
โค้งสุดท้ายติ
เออคนสุดท้ายเลย้
โอ ครับครับโค้งสุดท้ายเนาะ
เออ
ว่าจะมาตามอีกจะโค้งอยู่แม่ยังเอาโค้งท้ายเลยติ
สุดท้ายเลยเลย
อ่าสุดท้ายเนาะพี่น้องโค้งสุดท้ายของคุณปู่เจริญนะพี่น้องเด้อนะครับคนก่อนเพิ่นเขาดี ดีเป็นแคมพี่น้องไปลงฮอด YouTube ทางอุดรพี่น้อง
เออบอกเลย
นะครับบัดนี้เพิ่นอาจารย์แดงมาแซงเพิ่นแล้วก็อาจารย์แดงเข่าสุงวดคือกันพี่น้องนะครับหกงวดติด
เขาดี แล้วอาจารย์เขาจะ
นะครับงวดนี้ติดแตกบ่แตกของอาจารย์แดงกับปู่เจริญพี่น้องติดตามเบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับปู่เจริญให้เน้นสามตัวนี่คือศูนย์ ศูนย์ยังกอบปู
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดเนาะ
เออ
ศูนย์เก้าแปดพี่น้องนะครับศูนย์เก้าแปดเอาได้ยินเสียงปู่เจริญแล้วบัดนี้ผมจะเขียนตัวใหญ่ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน
เก้าแปด เออเขียนตัวนี้พี่เรากันด้วยเขียนเออมาเลย
นะครับ พี่น้องก็สิบ่ได้ อ่าพี่น้องก็จะได้เข้าใจนะก่อนเห็นตัวเลขน้ำกันพี่น้องเนาะเบิ่งตัวตัวใหญ่ของปู่เจริญเด้อพี่น้องเด้อ
เออเดี๋ยวจะกันมันเข้ากันบ่อาจารย์ เออ
เอาพี่น้องนะครับมาเบิ่งเลขของปู่เจริญน้ำกันพี่น้องเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับโค้งสุดท้ายของปู่เจริญนะพี่น้องเด้อ นะครับโค้งสุดท้ายของปู่เจริญเพิ่นให้ที่ศูนย์เก้าแปดพี่น้องแล้วก็สี่แปด เก้าแปดห้าแปดพี่น้องวงกลมที่เก้าแปดแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อเน้นๆตรงที่เก้าแปดครับสำหรับเลขของปู่เจริญพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับโค้งสุดท้ายของปู่เจริญพี่น้องเด้อบ่ได้ลงให้เบิ่งอีกแล้วเด้อพี่น้อง นอกนะครับเพราะว่าลงช่วงโค้งนี่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเนาะ นี่คือโค้งสุดท้ายของปู่เจริญพี่น้อง มืดแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่ภายในบ้านแสงแดดบ่ส่องพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้
จับได้จอแล้ว
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อ
เออจับได้แล้วยังดี
ครับแคปหน้าจอไว้สำหรับเลขของปู่เจริญนะครับโค้งสุดท้าย
เออ
ปู่เจริญให้ที่ศูนย์เก้าแปด นะครับตามตัว แล้วก็สี่แปด เก้าแปดห้าแปดพี่น้องนะครับวงกลมตรงที่เก้าแปดพี่น้องตัวนี้เน้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเบิ้งดีๆแล้วก็พิจารณาเบิ้งพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องสำหรับเลขของปู่เจริญเด้อพี่น้องนะครับเลขเพิ่นกับเขาดีดีดอกพี่น้องแต่ก่อนเป็นแชมป์ใน หมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเนาะ ต่อมาเพิ่นก็หลุดแน่เขาแน่พี่น้องนะครับมาในงวดนี้เพิ่นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะครับ เพิ่นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดนี้พี่น้องเพิ่นว่า บ่หลุดแน่แท้แน่นอนพี่น้องเข้าแท้พี่น้องเนาะให้พี่น้องไปซื้อไปจับหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับยังพ่อท่านอยู่พี่น้องนะครับทางช่องผมบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันจะอย่างใดเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ของคุณพ่อเจริญนะครับลงให้พี่น้องเบิ่งเป็นโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้องเฝ้าไปหาจับจองสลากกินแบ่งกันนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางของคุณพ่อเจริญนะครับที่ให้ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับอ่ะพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขุสุขเด้อนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองวันประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเงินทองไหลมาเทมา ด้วยจังสายน้ำบ่ขาดสายด้วยพอเด้อนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปของทวีคนเดิมก็ให้ร่างกายแข็งแรงมีคนหักคนหอมให้มีเฮมีปังงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับรวยยกช่องนะครับช่องของทวีคนเดิมให้รวยๆสู่ผู้สู่คนสำหรับช่วงนี้ผมทวีคนเดิมจะขอจบคลิปของคุณพ่อเจริญไว้เพียงแค่นี้แล้วพี่น้องเด้อไปพ่อกับผมในคลิปหน้าพี่น้องเนาะพี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องมักแล้วพี่น้องชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมลูกหลานเจ้านำจากคนในพี่น้องเด้อขอคอหอยขอแขนน้ำพี่น้ำน้องช่องน้อยๆนะครับขออยู่น้ำพี่น้ำน้องจากคนแน่พี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามาติดตามรับชมทางช่องตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปสำหรับคลิปนี้ ผมทวีคนเดิมขอจบคลิปของคนคุณปู่เจริญไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้ง สุขุสุขคนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีอ่า
บ ครับผม เอาเอานางเอกปู่เจริญกัน
อ่า